สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HI-END Channel วันนี้ครับทุกคนฮะก็เป็นวันดีนะครับทุกคนฮะฟ่านๆครับผมท้องแล้ว ฟ่านๆท้องแล้วครับทุกคนโอ้ ไม่เบรกเหรอ
ไม่
ยังไม่ไปตรวจเลยอะ ดีใจไว้ก่อนครับวันนี้เดี๋ยวจะพาฟ่านๆไปตรวจแล้วตอนนี้นะครับเป็นเวลาอุ้ยสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะพาฟ่านๆนะครับไปตรวจว่าฟ่านๆท้องไหมหลังจากที่ผสมพันธุ์มาแล้วแล้วก็ผ่านมาสามสิบเดือนแล้วเอ้ยสามสิบวันแล้วนะครับผมก็คือหมาถ้าเกิดไปผสมแล้วจะท้องไม่ท้องเนี่ยต้องรอสามสิบวันถึงจะรู้ผลนะครับเนี่ยตอนนี้ฟ่านๆนะครับลักษณะทางกายภาพเขาเปลี่ยนไปนะทุกคนนะดูดิตอนนี้เขามีสองตาหนึ่งจมูกแล้วก็สองหูแล้วอะครับทุกคนฮะ
มีอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรหรอ
อันนี้ซ้อมซ้อมว่ามีลูกก่อน
เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับทุกคนนะน้องเพิ่งตื่นอืม น้องนอนนี่หน่อยเนาะ น้องนอน โอเค คือตอนนี้อ่ะน้องอ้วนน้องตันมากมากเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าท้องเนี่ยมีลูกหรือเปล่าอาจจะท้องไม่มีลูกด้วยอ้วนหายอ้วนมากอะลูก แต่ว่าสังเกตที่หัวนมฟ่านๆครับทุกคนฮะนี่มันโตขึ้นนะครับแล้วก็ปลายเนี่ยมันมีชมพูชมพูถ้าเกิดสมมุติว่าแม่หมาท้องเนี่ยหัวนมมันจะเหมือนแตกพานนะครับทุกคนเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นน่ะหัวนมมันจะชมพูซึ่งตอนนี้หัวนมฟ่านๆชมพูนะทุกคนฮะแล้วก็ขออนุญาตนะทุกคนนะไม่เซ็นเซอร์ตรงจิมินะทุกคนนะเขาบอกว่ามันจะมีเมือกครับทุกคนนะเนี่ยตอนนี้ขนตรงเนี้ยฟ่านๆเนี่ยมันติดแบบเป็นเมือกหมดเลยเนี่ยทุกคนนะแต่แต่เป็นเมือกหมดเลยนะทุกคนนะซึ่งปกติฟ่านๆไม่มีปกติมันก็จะไม่ดำขนาดเนี้ยอันนี้เหมือนเป็นเมือกผมก็อยากไม่อยากไปแกะกลัวเขาเจ็บแล้วก็กลัวเขาจะแท้งอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่อยากไปยุ่งผมไม่ค่อยมีความรู้แล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้ถ้าหมาท้องเนี่ยช่วงตรงเนี้ยมันจะแข็งแข็งแต่ปกติแล้วเข้าใจไหมในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้มาจับดูกูก็ไม่รู้ว่ามันแข็งกว่าปกติหรือเปล่าแต่ว่าผมสังเกตจิมิของฟ่านๆกับของอองฟองแล้วของอองฟองเนี่ยปกติเลยนั่นแสดงว่าอาจจะท้องนะครับผมอ้าวนอนแล้วแล้วฟ่านๆนี่กินเก่งมากช่วงนี้ดูดิ นอนเก่งด้วยนะทุกคน เฮ้ยต้องตื่นแล้วค่ะนี่สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะคะลูกฟ่านๆนะครับผมก็ผ่านอะไรกับผมมาเยอะมากสี่ปีเป็นหมาตัวแรกของผมถ้าเกิดใครที่ติดตามช่อง HI-END ตั้งแต่โอ้ไม่กี่หมื่น sub นะทุกคนจะรู้ว่าฟ่านๆนะทุกคนอยู่กับเรามานานมากนะครับแล้วฟ่านๆเนี่ยรักผมมากทุกคนติดผมไม่ให้ใครอุ้มเลย โอ้รักรักป๊าป๊าใช่ไหมคะ หนูรักค่ะหนูรักค่ะวันนี้หนูต้องมีหลานให้ป๊าป๊านะลูกป๊าป๊าจะเป็นอากงแล้ว ขอให้ท้องเหอะผมแบบโคตรลุ้นอยากให้ท้องเลยครับทุกคนเพราะว่าผมอยากอุ้มลูกของฟ่านๆฟ่านๆมันอายุสี่ปีแล้วแต่ถ้าเกิดมันเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะท้องไม่ได้แล้วไงฟ่านๆต้องมีลูกให้ป๊าป๊านะลูกจะได้เป็นทายาทฟ่านๆนะคะรักป๊าป๊าไหมคะรักรักมากไหมมากมากแค่ไหนยิ่งรักมากต้องซอยเร็ว
ใช่
ไหนไหนคะฟ่านฟ่านอุ๋งอุ๋งก่อนค่ะฟ่านโซกับอุ๋งอุ๋ง โอ้ยน่ารัก ฟ่านเพิ่งตื่นค่ะ โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปคลินิกแล้วครับทุกคนนะฟ่านฟ่านพร้อมไหมลูกเนี่ยอ้วนมากเลย <laughs> อ้วนอ้วนผิดหูผิดตาฟ่านฟ่านโอเคไหมคะวันนี้ตรวจโอเคไหมโอเคนะสู้นะอุ๊อุ๊อุ๊อะไรอุ๊อุ๊เย้ย
เต็มจอมาก
โอเคโอเคไปทุกคนครับไปเราไปที่คลินิกกันเลยครับผม Let's go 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 สาธุนะลูกสาธุก่อนค่ะสาธุท้องค่ะท้อง ท้องนะลูกนะท้องนะนะไปทุกคนครับ ลุ้นกันนะว่าเพื่อนจะท้องไหมโคตรลุ้นเลยไปเถอะป้าทุกคน
ท่านจ๋า
อ่ะทุกคนครับหลังจากที่เราไปที่คลินิกนะครับผมก็คุณหมอเขาก็แบบเห็นอาการตอนแรกนะครับเขาก็บอกว่ามันเหมือนไม่ท้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสรุปแล้วก็คือปันปันท้อง แล้วปันปันท้องปันปันท้องปันปันอยู่ไหนลูกปันปันท้องแล้วลูกเอ้า เมย์ปันปันคง ท้องแล้วค่ะ หนูท้องแล้วค่ะโอ้โหทุกคนมาแสดงความดีใจนะกังฟูก็มาแสดงความดีใจนะอุ้ยกังฟูจะมีหลานแล้วเหรอเนี่ยกังฟูมีหลานนะกังฟูจะอุ้มให้นะพี่ปุ้นเปิ้ล น้องฟังก็จะช่วยช่วยเลี้ยงลูกนะ แต่ว่าน้องฟองเอาตัวเองไม่รอดเลยอะฟองครับพี่ปันปันมีลูกแล้วฮุเล่ฮุเล่ก่อนฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ เฮ้ยทุกคนฟันฟันฉี่บ่อยมากเลยพี่เมย์ดูดิพี่เมย์เอาสำลีเช็ดน้ำเบาๆมาแตะๆล้างจิมีให้ฟันฟันโอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับทุกคนนะผมขอคุณหมอถ่ายมานะก็คือพออัลตราซาวด์ครับทุกคนฮะเนี่ยเห็นเป็นตัวเลยนะครับทุกคนฮะเราได้มาทั้งหมดนะครับทุกคนฮะลูกฟันฟานทั้งหมดสามตัวทุกคนแล้วสามตัวนี้เรายังไม่รู้เพศนะครับทุกคนฮะเพราะว่ามันเป็นตัวอ่อนอยู่เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะครับผมไป
อันนี้เป็นลูกหมา ยังไม่มีกระดูกครับ มีแต่ก้อนเนื้อนะครับ เป็นก้อนเนื้อ เราดูแล้วมันไม่เหมือนลูกหมาเลยใช่ไหมครับ นี่หัวใจครับ นี่หัวใจกระพริบได้ ที่ลูกศรชี้ ลูกศรชี้ตัวนี้ ถ้าสังเกตดีๆมันจะกระพริบ ดูไม่ออกเลย นี่เป็นก้อน อันนี้ อันนี้นี่แนวกระดูกสันหลัง นี่แนวกระดูกสันหลังครับ นี่แนวกระดูกสันหลัง ครับผมนี่หัวหมา
โอ้เห็นหัวชัดเลยอ่ะ
นี่หัวน้อยๆกลมๆนี้
เห็นหัวชัดเลยอ่ะ
หัวเล็กๆตรงนี้
เห็นเป็นตัวเลยอ่ะ แต่ว่าเป็นแบบอ่อนๆอ่อนๆ
ถูกต้องครับ สีขาวๆตรงกลางน้ำดำๆนี่คือลูกหมา
อื
โอ้ โอเคเลยอ่ะสี่ปกติหมาหอนได้ถึงสี่เลยเหรอครับ
ได้ถึงสี่เลยครับ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดู ผมจะ ดูให้สวย
ไม่ผ่านหน้าฟ่านๆหน่อยฟ่านๆท้องแล้วค่ะ หนูท้องแล้วค่ะ หนูท้องแล้วค่ะ อ่า มาแล้วและนั่นคือทั้งหมดนะครับทุกคนนะทุกคนดูฟ่านๆท้องแล้วโอเค นะผมผมโคตรโคตรดีใจเลยทุกคนนะแบบดีใจแบบดีใจมากตอนที่รู้นี่คือแบบโอ้โหตอนแรกอะคิดว่าจะได้สองตัวตอนนี้ได้ตัวเดียวนะทุกคนนะเอาฟ้านเข้าไปทำไมลูก <laughs> กังฟูออกมาลูกผิดห้องค่ะออกมาค่ะกังฟูอยู่ห้องนี้ไปนะครับเดี๋ยวป้าออกมาเล่นด้วยมาค่ะเข้าห้องนี้เข้าไปอุ้ยอุ้ย มา น้องฟองรีบมานะ น้องฟองเข้ามานะ น้องฟองโอเค อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะทุกคนนะก็คือหลังจากที่ฟ่านๆอ่ะหมดฮีทก็คือหมดประจำเดือนพอเลื่อนหมดปั๊บเนี่ยผมเอาฟ่านๆไปผสมก็คือก่อนที่จะไปผสมผมก็ไปตรวจกับคลินิกแล้วว่ามันตกไข่มันพร้อมที่จะผสมหรือยังพอมันพร้อมผสมปั๊บผมก็เลยไปผสมสองรอบนะครับผมวันเว้นวันนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งหมดหนึ่งเดือนนะฮะซึ่งหลังจากที่ผมไปผสมเสร็จเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมไปตรวจค่าโปรเจสเตอโรนโปรเจสเตอโรนคือมันเป็นค่าอะไรสักอย่างหนึ่งของในรังไข่ครับพอมันสูงกว่าปกติปกติแล้วมันจะไม่เกินหนึ่งหรือสิบนี่แหละพอมันเกินมาเป็นประมาณสามสิบกว่าผมก็คิดว่าเออฟ่านๆมันน่าจะท้องบวกกับลักษณะทางกายภาพที่ฟ่านๆเป็นที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับทุกคนนะก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันน่าจะท้องนะมันท้องแล้วมันก็ท้องให้เราจริงๆนะครับผมทั้งหมดนะฮะผ่านมาทั้งหมดหลังจากที่ผสมนะครับสามสิบวันเต็มๆนะฮะซึ่งหมาเนี่ยถ้าเกิดมันจะฟักเนี่ยก็คือเอยฟักอะไรคลอดหมายว่าเป็นไข่เลย <laughs> ก็คือคลอดเนี่ยก็คือสองเดือนสองเดือนนี่คือเห็นเป็นตัวแน่นอนนะครับนั่นก็คือหลังจากคลิปนี้นะครับอีกหนึ่งเดือนทุกคนจะได้เห็นลูกฟ่านๆนะครับทุกคนฮะแล้วผมก็ถามหมอว่ามันจะกำหนดวันได้ไหมคุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอีกยี่สิบกว่าวันมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะบอกวันที่แน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนนะว่าฟ่านๆจะคลอดวันไหนแล้วฟ่านๆเนี่ยอาจจะต้องแบบคลอดธรรมชาติเพราะว่าฟ่านๆสุขภาพแข็งแรงตัวใหญ่นะครับไม่จำเป็นต้องผ่าคลอดนะครับผมเพราะว่าเนี่ยท้องมันใหญ่มากมันอ้วนมากนะครับทุกคนนะขนาดหมออ่ะทุกคนเขามีประสบการณ์มาไม่รู้กี่สิบปีอ่ะไปถึงปั๊บยังไม่ทันตรวจหมอบอกว่าเออไม่น่าจะท้องนะดูจากแบบเต้านมอะไรเงี้ยมันมันที่จริงมันต้องตั้งเต้าแล้วหนึ่งเดือนอ่ะอันเนี้ยฟ่านๆอ่ะมันมันเหมือนจะไม่มีเต้าเพราะอะไรรู้ป่ะอ้วน
อ้วน
เออมันอ้วนมันตึงไปหมดหนูอ้วนหยา หนูไม่อ้วนเลยหนูหุ่นดีเพราะช่วงนี้ป๊าป๊าไม่ให้หนูไปไหนเลยนะปกติที่ทุกคนแบบถามกันมาว่าเฮ้ยทำไมแบบมีแต่อาฟงมาทำไมมีฟงมาตัวเดียวทำไมมีอองฟองอฟงมันไม่มีฟ่านๆก่อนหน้าเนี่ยครับทุกคนนะผมไม่ได้เอาฟ่านๆมาถ่ายคลิปเพราะว่าฟ่านๆมันเนี่ยมันท้องหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงทุกคนเราก็ต้อง safe ที่สุดนะเนี่ยปัจจุบันก็นั่งฟังป๊าป๊าว่าป๊าป๊าบ่นอะไรวะหนูท้องลูกหนูท้องให้ป๊าป๊าแล้วลูกโอ้ยป๊าป๊าดีใจยิ่งเป่งเลยจะบ้าตายให้ตายสิโอ้พระเจ้านะพระเยมไปเลยนะลูกนะมีเรามาอยู่กันมาตั้งสี่ปีหนูมีหลานให้ป๊าป๊าอุ้มนะป๊าป๊าดีใจจะแทบจะร้องไห้เลยตอนแรกนะฟงครับฟงดีใจกับป๊าป๊าหน่อยครับมาแล้วโอ้ก่อนจะดีใจเลยลูกเอ้ย ดีใจจังเลยเมื่อไหร่จะมีกับฟอง
รอก่อน
ไออันนั้นอันนั้นตัวอะไรอันนั้นชื่ออะไร What's your name? What's your name? ป๊าป๊าสอนภาษาอังกฤษแล้วไม่ใช่เหรอคะ What's your name? I'm Fong. My my name is Fong. This is my boyfriend. You know my name is Fong. น้องฟองก็จะมีลูกอะไรเงี้ยไปละแทงละ
เอา
กลัวแทงละ
เดี๋ยวแทงก็แหละ
วิ่งไปเลยแยะแทงละเราก็ต้องดูแลฟ่านๆดีๆนะครับเสริมวิตามินแล้วก็ไม่อะไรทำอะไรให้มันแบบว่ากระโดดกระแทกแรงๆนะครับเพราะอาจจะแทงได้นะครับแล้วเราก็จะมีทายาทนะครับผมใครที่แบบว่าติดตามเรามาอย่างที่บอกไปตั้งแต่ผมทำ YouTube ใหม่ๆคุณจะรู้จักแล้วก็รู้ว่าฟ่านๆเป็นหมาตัวแรกที่ผมแบบว่าเลี้ยงมาแล้วก็ผูกพันมากนะทุกคนนะก็ผมแบบเอาจริงๆเลยคือแม่โคตรดีใจทุกคนนะแบบดีใจจนเสียงแหบแล้วเนี่ยทุกคนคือผมไม่เคยมีครอบครัวไม่เคยมีลูกใช่ไหมลูกของผมก็คือฟ่านๆใช่ไหมทุกคนนะแล้วฟ่านๆมีลูกอะทุกคนนะเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อไหมทุกคนมันแบบดีใจมากๆนะครับทุกคนมันตื้นตันใจมากๆไปฝากกดติดตาม ไอ จี Facebook YouTube แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ไปกดติดตามแฟนเพจอู๋จุน HI-END ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักหรือว่าแบบเบื้องหลังหรือว่ารูปสวยๆนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้อโฟมากอดกันลูกมา ฟ่านๆไม่อยู่กอดอโฟมก็ได้ ฟ่านๆท้องแล้วลูกฟ่านๆท้องแล้ว What's your name? คอยซื้อฟง <laughs> ฟ่านมาแล้วบ๊ายบายค่ะ คนท้องคุณแม่อยู่ก็แต่เป็นอุ้ยตัวเท่าฝาหอยเป็นคุณแม่แล้วคุณแม่
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ